สั่งของครับทุกคน แล้ว แม่กับพี่สาวไปนวดครับ ทิ้งผมอยู่บ้านคนเดียวครับ ผมก็เลยเหงาก็เลยมาคุยกับทุกคนครับ ฝนมันตกด้วยอ่ะ เป็นคนจังหวัดไหนบึงกาฬครับ มันเกิดขึ้นเร็วมาก อังเปาตัวตัวไก่พระแพรขอบคุณครับ น่ารักจัง อยู่กับทุกคนหายเหงาแล้ว เด็กโดนทิ้งใช่ มึงคุยทุกวันเลย บึงกาฬเหรอ อะไร มีแค่ไม่เคยเหงา เอ็น ดี เออเอ็นดูฟ้อง เอฟ ซี ลำปางหนาวไหม ในคลินิกเย็นเย็นครับ หนาว หนาวถึงเย็นในคลินิก เอ็นดีเอ็นดูกลัวฝน โอ้ผมแพ้อากาศอึมครึมอย่างเงี้ย มันจะทำผมเศร้า แต่ผมไม่เศร้าแล้วครับ ผมมีทุกคน ลำพังหนาวกว่าค่ะ ทำไมพี่เข้มหล่อจัง ห้องเพลงหมอลำให้ฟังแน่ อยากให้ถึงสิบสี่เร็วๆจัง ร้านอาหารเลิศไหมครับ เลิศ ดี ไม่เศร้านะ วันไหนไปไหนดี ฮะ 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 วันไหน ฮะ วันไหนไปไหนดี ฮะ <coughs> หน้าเหมือนดาราเลยครับ วัน อ๋อ วันนี้ไปไหนดี โอ้ กริมมี่เหรอ ขอบคุณนะครับ อันนี้คือการจองเหรอ อันนี้คือการจองเหรอครับ หืม แหวนเพชรเลยเหรอ พี่เข้มหล่อค่ะ จองค่ะ คอมเมนต์แอลผู้ชาย หล่อสมชื่อ มีสาวมามั่นแล้ว สร้อยทองเขาเป็นของมั่นเหรอ จองจริง พี่เข้มร้องเพลงให้ฟังหน่อย เฮลโหล วันจันทร์ถ่ายละครไหมครับ ถ่ายครับ นครนายก ใช่ไหม ใช่มั้ง ขอบคุณพี่กล้วยนะครับ พี่เข้มใหญ่ไหมคะ เอออะไรนะ เอ้ยเอ้ยเย่เย่อะไรนะ ฮะฮะฮะ เย่เย่ไม่ถ่ายละคร อืม พี่ยูโรร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ อันนี้พี่เข้มครับ ถ่ายเร็วๆครับ จัสมินขอบคุณครับ หน้าใสใช้ครีมอะไร ยูเรนัสคลินิกครับ หล่อจัง นิ้วก้อย เพื่อนรัก ไปสายไอ้น่ารักค่ะ อ่านทุกเม้นเลยบอกกินซอยจูติจ้า อ่านแล้วผมต้องตอบไหมครับ สวัสดีพี่ก้องหัสวีไม่ใช่ ผมเข้มครับ จวดจวดด้วยครับไอ้ น่ารัก น้องมุกไปไหนไม่ทราบครับ กินข้าวกับอะไร เห็นไหม หล่อเหมือนผมครับ ไม่อยากเหมือน ขอเวลาสาวบางโพ สอสอเข้มน่ารัก เข้มตัวจริงหล่อจ้า ทุกคนก็พูดอย่างนั้น อ่านคอมบ่ท่าน อยู่จังหวัดอะไรคะ ติดพี่ได้ไหม สองป๋อง สองป๋อง <laughs> โอ้โห สองป๋องเลยมั้มาปั่นจักรยาน คือผมจะไปครับ แต่ว่าฝนมันตกครับ สุวรรณภูมิฝนตกไหมครับ <coughs> ยองยังบ่นี่กรีดเข้ม ขอวอนวัยรุ่น จกเจียงเมียงมะเนอะจกรอมันท้า ปะปะยางนา เป็นกระดอทมทม สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดบ่จะบ่แม่น <laughs> สนามบินสุวรรณภูมิแหมจ้าตกบ่เฮือบ่แม่นร้อยเอ็ด <coughs> อยากให้รีรันหัวใจลูกผู้ชายอืมเพลงอะไรคะ ชีได้ลองอยากให้พี่ยูโรมาไลฟ์ด้วย พี่นิน สวัสดีจ้าหนุ่มทาสาน <coughs> แม่ห้างมหาเสน่ห์ ฝนตกที่ไหนครับ ไอดินสวัสดีค่ะ ขอเพลงฝนตกที่หน้าผาก สนามบินสุวรรณภูมิฝน ไม่ตกเหรอครับตกไหมครับ <coughs> ร้องเพลงหน่อยค่ะ <coughs> คงเป็นสายลม ที่พาความรัก เข้ามา ในใจ ขอบคุณที่พา <coughs> สนอ สนอ เซเว่นเซเว่นนี่เป็นไง หนุ่มมิสเตอร์ <coughs> สวัสดีค่ะแนน พิมพ์ไปเหนื่อยเปล่าไม่อ่านค่ะอ่านไม่ทันฮ่า หัวใจมักง่าย เดเดเด เด ชื่ออะไรเนาะ คนที่เปย์หนักๆจะไปเซเว่นเอาอะไรไหม ข้าวต้มมัดครับ เป็นน้ำบุญของแท้เซกาบ่นี่แมนจ้ะ <coughs> คงเป็น คงเป็นสายลม ที่พาความรักเข้ามาในใจ ขอบคุณที่พา หัวใจสองดวงมาพบผูกพัน ไม่กล้าคิดเลยว่าเรา ทั้งสองจะได้พบกัน มันดีเหมือนฝัน จนกลัวลม จะพัด หายไป แต่ถ้าเธอเข้าใจสายลมที่พัด ผ่านเข้ามา เธอจะมองเห็น ว่ารักที่ตามหา มันอยู่ไม่ไกล รักจะคงอยู่ตรงนี้เสมอ รักจะเคียงเธอไม่ห่างไปไหน รักจะเป็นดังสายลมที่พัดเวียนวน ไม่หายไป ดังลมหายใจของฉันและเธอ <coughs> อ๋อ ขอบคุณครับ อาจมีสักวันที่ความเงียบเหงา ปกคลุมหัวใจ โปรดรู้ว่าไม่นานความอบอุ่นจะพัดปัดเป่าความเศร้าไป <coughs> แต่ถ้าเธอเข้าใจสายลมที่พัด ผ่านเข้ามา เธอจะมองเห็นว่ารักที่ตามหามันอยู่ไม่ไกล รักจะคงอยู่ตรงนี้เสมอ รักจะเคียงเธอไม่ห่างไปไหน รักจะเป็นดังสายลมที่พัดเวียนวนไม่หายไป ดังลมหายใจของฉันและเธอ ขอตัวค่ะ ทำอะไรกันครับวันนี้ เข้มแปลว่าอะไรคะ เข้ม แปลว่า น่ารัก ครับ วายุไปเวียดนามแล้วใช่ รักเดียวใจเดียว <coughs> รักเดียวใจเดียวเหรอ ให้ผมพยายามเหรอครับ รักเดียวใจเดียว รอไปงานวันที่ อะไรนะ พี่เข้มชื่ออะไรคะ ชื่อเข้มครับ ชื่อเข้มครับ วันที่สิบแปด อีกสิบแปดวันก็จะวันเกิดหนูแล้ว สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้านะครับ ยามห่างไกลน่ารัก สวัสดีค่ะ ขอเพลง ลองมองแล เอาเพลงนี้ก่อน รักเดียวใจเดียวของพี่เสือธนพล ร้องยังไง เมื่อวานก็รัก วันนี้รักเธอ พรุ่งนี้ก็รักเธอ เพราะใจที่มีเธอ ไม่มีอีกแล้ว ใครจะมาเข้าใจ ฉันได้ดีอย่างเธอ อ่านว่าไง เด เดด เดดมอบ เดดมอบเหรอ <coughs> จีหอย เนี่ย ท้าผีอ๋อ ติดตามตั้งแต่ล่าท้าผีเลยเหรอ จริงปะ พี่เข้มตัวจริงไหมคะ ตัวจริง พี่เข้มอายุเท่าไหร่คะ กริมมี่ขอบคุณนะครับ ร้องเพลงปล่อยวาง ของใครครับ ปล่อยวางเหรอ หมายถึง ปล่อยจอยได้ ตัวจริงตัวจริง เหตุผล หน้าคุ้นๆ เหมือนเคยเห็น โอ๊ย ตลกจัง พี่เข้มกลัวเข็มไหมครับ กลัวครับ พี่เข้มอื่นไปใส่มา บ้านละไปครับ <coughs> หน้าพี่เหมือนดาราเลย ไม่ถ่ายละครอะไรนะ ไม่ถ่ายละครถ่ายครับ เลิกหลอกกี่โมงเต็งสวัสดีครับ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ดาราใช่ไหมฮะ ใช่สิ มีหล่อกว่านี้ไหม ดูสิ้นหวัง ดาราโก้ คิดถึงเข้มอยากเจอแล้วสบายดีไอ้เข้มสวัสดีครับเต็งหล่อ ดาราบอจ้า แม่แพร เด็กหญิงโซยอน หนุ่มมิสเตอร์ แม่แพรขอบคุณนะครับ รักเอ๋ย เจนิส จานิต เล็กเล็ก พิสิทธิ์ขอบคุณครับ อ้อ หล่อมากนะ เอ็นดูความพยายามอ่าน ดูตั้งใจ เจอพี่มุกบ้างไหม ไม่เจอเลยครับ <coughs> มีหนังใหม่อีกแล้วเหรอ ครับ เข้มเรา เล่าเรื่องผีหน่อย มีหลายเรื่องเลยนะ เอา เอาแบบ เอฟ เจ้าของช่องตะกร้าไหน เข้มโตจริงต้องวอีสาน อ่านท่านบอ แดดเริ่มออกแล้วผมเริ่มมีพลังแล้วครับ